เขาทำ
เนี่ย ใจมากรู้ว่าโอ้ไม่
ไป
กำไรก็น้อย
ไปสั่งเขาก็ทำให้
ครับ
ไม่สั่งเขาไม่ทำ
อืม แก้ว เอาละครับลาวอร์ม โอ้ลอง ลองไว้เยอะไหมเนี่ย ถ้าต่อมาก็น่าลองอะนะ ครับช่วงนี้เป็นช่วงวอร์มนักกีฬาก่อนนะครับ วอร์มร่างกายก่อนนะครับ โอ้ไปรุ่นสี่คู่เราถึงได้สุดได้นะ รุ่นจากสี่คู่แล้วไล่สดได้นะ สี่คู่นี่กลับบ้านได้แล้ว
มีอยู่สิบสองคู่หนึ่ง
อ๋อ แล้วพี่เคยไล่แจ้งไหมล่ะ
เจ็ดแปดโมงเช้าพอแล้ว
เล่าไล่นะ
เออ แล้วก็เศร้าเตะก็เศร้าไหลกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว กรุณาขอบสนามหลบเลยครับหลบนักกีฬาเลยครับถอยถอยออกไปห่างเลยครับบางทีเวลาเหลือเยอะนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ไอ้น้อยเนี่ยอย่างที่มาประทายกัน
สีแดงแรงฤทธิ์บ่
โอ้แดงทั้งคู่เลย
ขอคะแนนสองคนครับ อีกคนหนึ่ง ฝั่งนี้คนหนึ่งโอเค
ไอ้ไอ้แก้มเมื่อกี้หนาผมเลยด้วยไอ้
อยู่อยู่ฝั่งโน้นนะฝั่งนี้เห็นนะ อยู่ฝั่งโน้นไหนพี่เห็นเนี่ยฝั่งนี้พี่จับเห็นไหม
ร้อยผม
เห็นเห็นฝั่งนี้เห็นอยู่
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามบางมะตานครเฟสเจ็ดนะครับเป็นตะกร้อเดียวนะครับแปรร่างข้ามแปรร่างไม่กระโดดนะครับชิดบางพีนะครับเจอกับนาวินขุนโจรนะครับนาวินนี้เสิร์ฟไม่ได้นะครับ เป็นไอ เสียนกบุรีรัมย์นะครับเสิร์ฟแทนนาวินนะครับ
ป๋าบนร่อง
เดี๋ยวนกเนี่ยมีแผลเดิม เอาใช่ไหม ไม่กระโดด
เราต่อมาบน
โอเค กระโดดเดินเดี๋ยวนกเดินนี้นะ
โ
โอเค เดี๋ยว นะไอ้มาวินตีอะไรแทนนะทำไมเกิดถูกขาด้วยกับคนหนึ่งนาย
ได้ถอยออกมา
ฝั่งโน้นก็อ่า
ถอยออก
โอเค
บอกมันถอยได้ถอยนะถอยกูแล้วก้าวหลังมันกว้างอยู่ดอกสนามนะทั้งหลังก็ถอยได้ ยายถอยออกมาให้ให้
ไม่เลยเซตสองนะครับสิบสามแต้มนะครับคู่นี้
ให้เขาได้ให้เขาได้เล่น เอาละครับศูนย์ศูนย์นะครับฝั่ง
เอาละครับ เกมเริ่มแล้วครับ
อันนี้ถอยเห็นนักเรียนอะไรถอยทั้งนั้นบอกเขาถอยออกกลับหลังได้อยู่คนบ่หลาย
แมนนี่ดอก
เออไปยืนออกกันแล้วติดเส้น
ไอ้ไอ้เก้แน่นะไอ้หน้าเพียงเก้แน่ เอาละครับ โอ้ยคนบังหลายเลย
ไงบอกเขาตั้งนานถอยหลัง
อ่ะ
ไอ้นี่โอไอ้นี่โอ
ไอ้ดิ้ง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  ถอยถอยหลังหน่อยเดี๋ยวคนไล่ไปมันมันอันตรายถอยไปนิดนึง
ถอยหลังลงมาได้ที่มันยังว่างอยู่ถอยลงมา
นี่
ให้เขาได้เล่นให้นักกีฬามันได้เล่น
เนี่ยมันเคียงเมื่อกี้เลย มันเคียงเมื่อกี้เลย
ทางนี้ทางนี้ถอยหน่อยให้เขาไล่หน่อยมันมีที่มันเหลือเยอะเลยถอยที่มันเหลือเยอะเลยโอเค
ที่มันเหลือเยอะถอยลงหลังมาอีกคนละก้าวอ่ะ
ไม่ได้ตามตะกร้อได้ด้วย
สิบสามแต้มทีเดียว พร้อม
เอาละครับศูนย์ศูนย์นะครับฝั่งชิดบางพีได้เสิร์ฟก่อนนะครับ
ครับเราคิดจะเสิร์ฟก่อนนะครับ เสิร์ฟไปครับลูกนี้ อยู่ครับ ไปอยู่ขอโทษนะครับ มา สวนเลยนะครับลูกหนึ่ง เอาเวียนไปหลัง โอ้ไวนะครับ หยอดครับโอ้โหมาแล้ว หยอดขึ้นโอ้โหไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนตรง
เอาละครับ สวัสดีครับเบิร์ดซอยตันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สิบสามแต้มไม่ดีนะครับ ยิงก็เหยียบเลยพร้อมศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวนกเสิร์ฟนะครับ
ศูนย์ศูนย์นะครับ
เสิร์ฟไล่ซ้ายโอ้โหอยู่ครับ ไปครับ
เอาครับนาวินเปิดได้นะครับสองเอาเยอะมาข้างหลังเอา
ตะวินหยอดไป ดีครับ แต้มแรกของบุรีรัมย์ครับ
ไม่ฟังกรรมการอะไรแมวนะครับไม่ฟังทางนอกนะครับ
เอาละครับ ฝั่งบุรีรัมย์นำหนึ่งศูนย์นะครับ ครับผมครับผม
พร้อม
นั่นยินบัง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับ
เสียนกเสิร์ฟครับไปไหนครับ ที่เดิมครับ อยู่ครับ
หนึ่ง
ไปหลังครับอยู่ครับ
เอาแล้วครับ
หลบเขาหน่อยครับ
โอ้ยหัวครับ ได้เรียนแล้วเนาะมีการมีการ โอ้ยเจ้า ชิดไปหลังครับอยู่ครับ นาวิน
อ้าว
ได้แต้ม
เอาแล้วครับบุรีรัมย์ได้แต้มนะครับ
นำไปแล้วครับสองศูนย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะเคลียร์อะไรก็ดีเลยนะครับ
ไอ้ไอ้บังกล้องไอ้ ใหญ่แน่ ไอ้กินแก้วโอ้ผมมาเตะครับผมขอโทษครับขอโทษ
พร้อม สองศูนย์
สองศูนย์นะครับบุรีรัมย์นำนะครับ
เดี๋ยวนกตัวไปไหนครับสองศูนย์นะครับ ที่เดิมครับ สายอยู่ สองสาม
หนึ่ง
สอง ยอดครับโอ้ยนิดเดียวครับ เอาละครับ โอ้ บุรีรัมย์นี่ต้องไปทำการบ้านมานะครับ
เกมที่สามไม่ดีครับเกมนักกีฬาฝั่งนี้
ว่าฝั่ง
ขอถอยหลัง
แต้มก่อนนะครับรอราคา
โอเคขอบคุณมากครับ พร้อม ศูนย์สอง
ศูนย์สองนะครับ
สองมาเลยครับโอ้มาลูกสองเลยครับ
เปลี่ยนเกม
โอ้ นาวินนะครับมาลูกสองเลยนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะว่าตะกร้อ ได้นะครับ ฝั่งบุรีรัมย์ได้ ฝ่าสอง
พร้อม สอง ต่อศูนย์
สองต่อศูนย์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลถอยหลังเลยบอลบอลจะไม่ทิ้ง ตามไปชี้นิ้วพอเอาทีนั้นก็พอ
เป็นมือกระดึกกระดึกกระดึกตีนไปเลย
ตามตาม
เออ ว่าอยู่ฟังเดียวกันกัน
สองสองศูนย์
คนละฟังก็เหมือนเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ ฟังเดียวกันกันจบแล้ว ไปยิงไม่ต่อล้อกันหมด อยู่นะครับ เอาวินมาสองเลยครับ
เอาละครับ ทางขุนโจรนำอยู่ สองศูนย์ นะครับ ไปแล้วครับสามต่อศูนย์นะครับ พะเยาชัดเจนครับขอบคุณนะครับพ่อมาร์ค แม่โบน้องลูกหวายนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดมินไลฟ์สดเพจตะกร้อไทยมันมันปักเขาให้นะครับ อีกเพจหนึ่งนะครับโทรศัพท์เปิดไม่ได้นะครับจะเปี้ยงเข้าป่าแล้วนี่ครับ
ดับไม่ฟื้นเลย
ไม่มันเปิดไม่ได้ไงผมเลยไลฟ์ไม่ได้ไง
สาม ต่อศูนย์
สามศูนย์นะครับบุรีรัมย์เดินสายนำอยู่นะครับ เสียนกเป็นคนเสิร์ฟนะครับเอาเปิดดูโอ้ไปแล้วครับ
เสิร์ฟดีครับ
สี่ศูนย์นะครับ
สอง สี่ต่อศูนย์
สี่ต่อศูนย์นะครับ เอาละครับนาวินเปิดหนึ่งยกสองขึ้นมาเอานั่งลงครับนั่งลง นั่งลงดีแล้วเออ
จะได้ตามไปก็ง่ายใช่ไหม เออ อยู่ครับ
เอาครับเอาแปรไปนาวินเปิดหนึ่ง สอง เอาสามมาเอายังชิดยังได้อยู่หยอดกลับไปอยู่ที่นาวินนาวินว่าไงนาวินโยนมาข้างหลังเอาชิดเปิดได้อยู่ เอาสอง
ซ้ายครับ อยู่ครับ
นี่แหละครับกองเชียร์มีผลนะครับถ้าอยู่ใน
สวนเลยครับ ชิดไปไหนครับตรงนี้ชิด หยอด โอ้ เอาละครับแก้มาดีครับใช่คุณมวยป่า โอ้โหลูกนี้ครับ คิดน่าจะพอวงหลัง
โอ้โหนะครับตอนนี้ทางบุรีรัมย์เดินสายนำไปห้าต่อศูนย์แล้วครับ บอกมันเปิดมาได้มันเป็นอย่างบุ มีโทรศัพท์ป่ะ ผมผมยืมดูแป๊บหนึ่งนะ
จิ้มเลยนะครับ ตอนนี้พร้อมมากครับแบตเตอรี่นะครับ พร้อม
พร้อม ห้าต่อศูนย์
ห้าศูนย์นะครับ
เสริมในหัวครับ คืนครับ เป็นลูกสองเลยครับ เอาวินมาหลัง โอ้
อุ้ยได้แต้ม
เอาละครับ ลูกนี้ขูดจริงๆครับ เท้าเลยนะครับ บางทีนะครับ เสียนกเสิร์ฟอย่างเดียวครับ
พร้อม
เสียนกเสิร์ฟอย่างเดียวครับ
หกต่อศูนย์
เอาละครับเสียนกเสิร์ฟไปไล่ซ้ายครับโอ้ลูกนี้ครับ โอ้ยแต่พลิกมาเนี่ยได้เฮนะครับ
ไอ้สองเพจเนี่ยมันอยู่ในเครื่องนี้ผมอนุมัติไม่ได้เพราะผมเป็นเจ้าของกลุ่มอยู่ไง
เตโชดมนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ
พร้อม ศูนย์ต่อหก
ศูนย์ต่อหกนะครับ เสิร์ฟต้องมาแล้วครับคิดบางทีนะครับ มาหลังครับดูครับ คิดเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรง
โอ้ข้ามครับตรงนี้ เจ้าโอสวัสดีครับเจ้าโอด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คิด คนนะครับ
พร้อม โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์นอกสนามหน่อย
เวลานอกครับเป็นนึงครับ
คือแชร์เข้าไปในคนรักตะกร้อกับตะกร้อในสายเลือด มันก็ไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องนี้มันเป็นคนอนุมัติผมเป็นคนอนุมัติโพสต์แต่ผมไลฟ์สดอยู่มันทำอะไรไม่ได้เออ แต่มีคนดูไลฟ์สดสิบกว่าคน ทักทายคุณอาทิตย์ด้วยนะครับ
เอาละครับผม เสิร์ฟดี
เสิร์ฟดีโพดใช่นะครับ นาวินนะครับไม่ได้เสิร์ฟนะครับเป็นเสี่ยนกบุรีรัมย์นะครับเป็นคนเสิร์ฟนะครับ
ใช่ครับเสี่ยนกต้องเสิร์ฟนะครับผม ครับขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับ
กดให้แล้วผมกดแช่ให้แล้ว
นิดหน่อยนะครับ
ได้ เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับ ทักทายสุชาตินะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่แชร์ให้นะครับผม
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่หนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับ
คุณตีนะครับที่แชร์ให้นะครับผม
ฝั่งละแปดหมื่นนะครับ
เดี๋ยว
ทักทายสุรเชษฐ์ด้วยนะครับ
เขาอยู่ในเส้นครับเขาไม่ได้กระโดดครับ
ไม่กระโดดนะครับ
นี่ผมมีแมนทุกคนเห็นว่ายืนเนี่ยจะไปแจ้งนะครับผม พร้อม หกศูนย์
หกศูนย์นะครับ
หกศูนย์ ยังไง เจ้าถอยบัดพี่เจ้ามายืนนี่ มันบังแขนแขนบังกล้อง
เสิร์ฟมาครับ ครับสอง
เอาแล้วครับ
โอ้ยตามมาครับ อ้ายอ้ายผมขอเนี่ยครับอ้ายบังกล้องครับผม โอ้เต็มกล้องเลยครับผม ใส่กิ่งแก้วเรา
พี่พี่ค่ายกิ่งแก้วขับจากทางขวาให้ผมหน่อยครับ
ดีเลยแต้ม ชิดเปลี่ยนแดนไหม
ครับไปผม
กีฬาเปลี่ยนแดนครับ
เอาละครับ เราคิดขอเปลี่ยนแดนเลยนะครับ
เอาละครับ คู่นี้ชิงกันอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาท นะครับ ฝั่งบุรีรัมย์เดินสายนะครับเสียนกบุรีรัมย์เป็นคนเสิร์ฟนะครับ
เอาละครับเรามาชมฝั่งค่ายขุนโจรมวยป่าฝั่งนี้บ้างนะครับ นี้เอเนสก็มานะครับมา ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากครับเจเนสผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมไม่เข้าข้างใครแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยไม่น่าผมจะเอา
วัดได้เลยผมไม่เคยเข้าข้างใครอยู่แล้วถึงจะเป็นพวกกันก็ไม่เคยเข้าข้างอยู่แล้วตัดสินไปตามที่เห็นเลย
อยากเลยหนีเที่ยวคนมากแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ขอหนักกล้องนะครับ
พร้อม
ขอบคุณอะไรครับ
เจ็ดต่อศูนย์
เจ็ดต่อศูนย์นะครับโอ้โหนะครับ
เสียนกเสิร์ฟไปไหน อยู่ด้านซ้ายครับ
เอาโอ้ไปแล้วครับ
อุ้ยได้แต้ม
โอ้โห
แปดต่อศูนย์นะครับนี่นะครับแต่ก็ต้องวัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับ
แปดต่อศูนย์ สองมาดีนะครับเสือนกครับ พี่โอสวัสดีครับ มาใครทีมไหนอ่ะ เหรอโอ้ย แหลมฉบังก็มานะครับ
นักกีฬาพร้อม แปดศูนย์
แปดศูนย์เลยนะครับ นี่นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปร ล่างนะครับ
มาหลังครับ อยู่ครับโอ้โหลูกนี้ทัน
ฝั่งนาวินไม่เสิร์ฟนะครับ
โอ้โห ลงนะครับแล้วปล่อยครับ โอ
โอ้โหนะครับไปเลยครับเก้าต่อศูนย์
้ ข้ามครับ แต้มห่างเยอะครับ
พร้อม เก้า ต่อศูนย์
เก้าศูนย์นะครับ
เดี๋ยวไล่สายครับโอ้โหโอ้
แก้มหลังเท้า
หลังเท้านะครับ
สิบศูนย์เลยนะครับโอ้โห
โอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับ
นี่นะครับแต่ก็วัดกันที่ลูกเสิร์ฟเลยครับตอนนี้
โอ้โห เราคิดนี่ โอ้ยสุดวิสัยกันครับลูกนี้ครับ โอ้โห
สิบต่อศูนย์นะครับ
ครับ เสียนกมั่นใจมากนะครับ ออกลูกเสิร์ฟแต่ละลูกนี่โอ้ได้วัดคัดเน็ตตลอดนะครับ
พร้อม สิบ ต่อศูนย์
สิบต่อศูนย์นะครับ
ชมลูกเสิร์ฟนะครับไปเสิร์ฟไปไหนกันครับ เสิร์ฟไล่ไซครับที่เดิมครับโอ้โห รับได้ครับ มาเลยครับ
เอาละครับอยู่ที่นาวินนะครับไปทางไหนไปทาง เอาละครับเจ้าชิดยังได้อยู่เอาแปรมาเอานาวินเปิดหนึ่ง
อยู่ครับ
ยกสองขึ้นไป เอาแปรไปข้างหลังเอา
ไล่หลังครับ
ชิดยังได้อยู่สอง เอาสามมานาวินหนึ่งนาวินสองนาวินไปข้างหลังโอ้เจ้าชิดยังได้อยู่ เอาละครับอยู่ที่นาวินโยนไปข้างหลังเจ้าชิดเปิด สอง เอาสามมานาวินหนึ่ง นาวินสองนาวินสามไปข้างหลังเอาเจ้าชิดยังเปิดเอากองเชียร์หลบหน่อยกองเชียร์หลบหน่อยเอานาวินเปิดสอง
อยู่ครับ อยู่ครับ ยอดเลยครับหนึ่งสอง โอ้ไม่ข้ามครับเป็นแต้มครับ โอ้
ไปเลยครับสิบเอ็ดต่อศูนย์
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห
นี่แหละครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรนะครับ นาวินโดนล็อกไม่ให้เสิร์ฟนะครับแต่ว่าให้ขุนโจรนะครับ เสียนกเสิร์ฟคนเดียวนะครับ
เอาละครับเรา เกมสิบสามเนาะ
แล้วก็เตะเกมสิบสามนะครับคู่นี้ชิงกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยใบเทา
หกสิบเคนะครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยใบเทาหนึ่งร้อยใบเทา
ปัง
หกสิบเคเดี๋ยวโดนแบนนะป๋าต้องใบเทาใบเทาเทาใบเทาต้องใบเทาห้ามเค
ปังจะไปชูมือไหนนะครับ อ๋อโอเค พอ ป๋าป๋าไม่เอาป๋าป๋าไม่เอาป๋าไม่วิ่งในสนามครับ
โอ้ข้ามเลยอ่ะ
ป๋าเดินออกนอกสนามได้นะครับ เข้าใจอยู่แต่ก็ไม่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 ได้ไง
เอาละครับ
พร้อมไหมพร้อม สิบเอ็ด ศูนย์
สิบเอ็ดศูนย์นะครับ
สิบเอ็ดต่อศูนย์เลยนะครับ
เสียนกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟไปที่เดิมไหมที่เดิมครับไปแล้วครับ คิด มาหลังครับ อยู่ครับ
เอาครับอยู่ที่นาวิน
นาวิน
นาวิน
มาฝั่งนี้เลยครับ โอ้อยู่ครับ หลัง โอ้โหอยู่ครับ หลังครับ นาวินไปหลังเลยครับลูกสอง นาวิน หยอดไหมครับหยอด โอ้โห ได้โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้โหหยอดสนิทเลยครับโอ้โหมั่นใจแล้วครับ
สิบสองต่อศูนย์นะครับโอ้โหนะครับ
โอ้โห แท่นแล้วครับ
ในตะกร้อ เดิมพันนะครับ สิบสองศูนย์นะครับ
โอ้พูดไม่พอละเอียด
โอ้โหนะครับ แอดมินเคยไลฟ์สดนะครับแต่ก็เยาวชนแห่งชาตินะครับ
ท่านนะครับที่จะมารับชมนะครับ
สิบห้าศูนย์นะครับแอดมินไลฟ์ไว้นะครับ
เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ที่หลังนะครับคอมเมนต์
คู่ระหว่างนครศรี
ตอนนี้ฟัง
นครศรีธรรมราช
ดียังไม่ได้สักแต้มนะครับ
กับ สารคามนะครับสิบห้าศูนย์นะครับ
สิบสองต่อ
เคยไลฟ์สดไว้นะครับ อันนี้บุรีรัมย์เดินสายกับชิดบางพีนะครับ สิบสองศูนย์เกมไม่เกม
นักกีฬาพร้อม แต้มเดียวเกมนะครับ สิบสองศูนย์
สิบสองศูนย์นะครับเกมไม่เกม
ครับเกมครับสองต่อศูนย์นะเกมสิบสาม เสียนกเสิร์ฟไปไหนครับ ที่เดิมครับ
โอ้โหนะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับสิบสามศูนย์นะครับ
ค่ายคุณโอนชนะไปนะครับ
บุรีรัมย์ชนะไปสิบสามต่อศูนย์นะครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับตะกร้อกลมๆสิบสองรูนะครับ
สาม ขอบคุณทุกท่านนะค เราอ่านคอมเมนต์กันครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวครับ นี่นะครับ นาวินนะครับสิบสามศูนย์นะครับลูกเสิร์ฟขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์เดินสายนะครับโอ้โหเป็นไปแล้วนะครับ สิบสามศูนย์นะครับในตะกร้อเดิมพันนะครับโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สิบสามศูนย์นะครับ นี่นะครับ สิบสามศูนย์นะครับ จบไปแล้วนะครับ สิบสามศูนย์นะครับ โอเคครับ